การเคลื่อนไหวทางการเมืองที่น่าติดตาม พรรคภูมิใจไทย เตรียมตัวสำหรับการเลือกตั้งขนาดใหญ่ โดยได้รับการเข้าร่วมจากสมาชิกใหม่ที่มีชื่อเสียง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้คนหลายคนอยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของผู้คนอาจจะพลาดไป ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ณ ทำการพรรคภูมิใจไทย นายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้เปิดพรรครับสมาชิกใหม่ ที่มีชื่อเสียงอย่างนายสุชาติ ชมกลิ่น รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และนายธนกร วังบุญคงชนะรัฐมนตรีว่าการอุตสาหกรรมพร้อมกับการเข้าร่วมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรครัฐสภาชาติไทย รทสช ที่มาให้กำลังใจอย่างคึกคัก นายอนุทินได้แสดงความยินดีกับการเข้าร่วมของสมาชิกใหม่ ที่มีคุณภาพและประสบการณ์ทางการเมืองอย่างมาก ซึ่งจะช่วยในการเตรียมตัวสำหรับการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ นายอนุทินยังได้ยืนยันว่าพรรคภูมิใจไทยมุ่งมั่นที่จะทำงานเพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน โดยใช้ความรู้และประสบการณ์ของทีมงานใหม่ ที่มีความสามารถในการนำพาประเทศไปสู่ความเจริญก้าวหน้า แต่ที่น่าสนใจคือทั้งนายสุชาติและนายธนกรมีประวัติการเคลื่อนไหวทางการเมืองที่หลากหลาย โดยนายสุชาติเคยลงสมัครในนามพรรคภูมิใจไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่ต้องย้ายไปพรรคอื่นก่อน ในขณะที่นายธนกรมีประสบการณ์ทำงานกับนายอนุทินมานานและเชื่อมั่นในความสามารถของเขาในการนำพาประเทศ คำถามที่น่าสนใจคือการเข้าร่วมของสมาชิกใหม่เหล่านี้จะส่งผลต่อการเลือกตั้งอย่างไร และพรรคภูมิใจไทยจะสามารถนำเสนอนโยบายที่ดึงดูดความสนใจของประชาชนได้อย่างไร ขอเชิญชวนให้ผู้อ่านสามารถแสดงความคิดเห็นและพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้ได้ในช่องคอมเมนต์